เครื่องปริ้นรักโลก All in one คุ้มค่าสะดวกสบายเชื่อมต่อง่ายๆด้วย Wi-Fi คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับปรินเตอร์ Epson EcoTank L3200 Series นั่นเองค่ะ เป็นปรินเตอร์ All in one รักโลกนะคะ ที่เขาใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ค่ะ แบบไม่ใช้ความร้อนเลย คือไม่จำเป็นจะต้องใช้ความร้อนในการฉีดพ่นหมึกนะคะ ช่วยให้ประหยัดพลังงานได้มากกว่าปรินเตอร์ค่ะที่ใช้เทคโนโลยีอื่นๆนั่นเอง แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แถมยังช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย เพราะเจ้าปรินเตอร์ EcoTank Series 3200 ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยจะใช้หมึกแบบแทงนั่นเองค่ะ ซึ่งประหยัดกว่าการใช้หมึกแบบตลับทั่วๆไปนะ เพราะหมึกแบบแทงค่ะสามารถจุปริมาณน้ำหมึกนะคะได้ถึง 65 ml แตกต่างจากหมึกแบบตลับค่ะที่จุได้ไม่ถึง 10 ml เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ค่ะลดต้นทุนการพิมพ์ นอกจากนี้นะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยยังสามารถปริ้นสีนะคะ ได้สูงสุดถึง 7,500 แผ่นค่ะ และพิมพ์ขาวดำนะคะ ได้สูงสุดถึง 4,500 แผ่นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำการปริ้นสแกนหรือว่าถ่ายเอกสารก็ครบจบในเครื่องเดียว มาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะคะ เจ้าตัวเครื่องของ Epson L3200 Series นะจะมีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ เป็นแบบมี Wi-Fi แล้วก็ไม่มี Wi-Fi ส่วนสีเนี่ยก็จะมี 2 สีเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าสีขาวเนี่ยจะมีวางจำหน่ายแค่ Epson Official Store Epson Authorized Online Partner นะคะ แล้วก็ JIB Online เท่านั้นค่ะ คุณสมบัติการใช้งานอื่นๆเหมือนกันเลยค่ะ แตกต่างแค่สี โดยรวมแล้วปรินเตอร์ในซีรีส์นี้นะคะ ก็จะมีดีไซน์เรียบๆค่ะ จะมีแค่โลโก้ Epson อยู่ทางด้านหน้านะคะ มีความเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาค่ะ สามารถนำไปใช้งานด้านนอกได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านหน้านะคะก็จะเป็นแทงค่ะ ที่เขาออกแบบมาให้อยู่ในตัวเครื่องเลยนะคะทำให้ไม่ดูเกะกะ หรือว่าไม่ดูเป็นส่วนเกินเหมือนกับเครื่องปริ้นแบรนด์อื่นๆนั่นเองนะคะ ส่วนระบบเติมหมึกของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบสุญญากาศค่ะทำให้เติมได้ง่ายไม่หกเลอะเทอะนะคะ แถมยังป้องกันการเติมหมึกผิดสีได้ 100% ค่ะและเจ้าเครื่องปริ้นนะคะ Epson EcoTank L3200 Series ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำการปริ้นสแกนหรือว่า Copy นะคะ ก็จะได้สีสันที่คมชัดและก็สดใสมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความละเอียดการพิมพ์ของเขาจะสูงสุดอยู่ที่ 5,760 คูณ 1,440 dpi นั่นเองค่ะ และเขาค่ะยังรองรับนะคะ การพิมพ์แบบไร้ขอบด้วยกระดาษขนาด 4x6 นิ้วเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆค่ะเวลาปริ้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรอนานเลยนะ เพราะว่าเครื่องปริ้นของเขาค่ะสามารถพิมพ์ขาวดำนะคะได้ 33 หน้าต่อนาที แล้วก็พิมพ์สีได้ 15 หน้าต่อนาทีนั่นเองค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันนะคะที่รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แบบเราเตอร์ค่ะ คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ภายในบ้านแล้วก็ Wi-Fi Direct ได้เลยนะ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนำโทรศัพท์ค่ะ หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆ มาเชื่อมต่อกับเราเตอร์ได้โดยตรง แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลย สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 8 อุปกรณ์ด้วยกันค่ะนำโทรศัพท์สั่งปริ้นได้ง่ายๆเลยค่ะและอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่ดีมากๆสำหรับปรินเตอร์ตัวนี้ค่ะ คือเขารองรับการเชื่อมต่อแบบ Epson Connect นะคะ คือสามารถที่จะสั่งปริ้นได้ง่ายๆ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่มุมไหนของโลกค่ะ นอกจากนี้นะยังสามารถสั่งปริ้นแบบ Line Print ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวคิมจะลองปริ้นให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ซึ่งภาพที่คิมจะนำมาปริ้นเนี่ยก็เป็นภาพของคิมเองนะ ฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นาน แผนภาพที่ได้ออกมานะคะ ก็มีความคมชัดและก็สีสดมากๆค่ะ ในส่วนของเครื่องปริ้นซีรีส์นี้นะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทุกคนจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมึกนะคะ ที่สามารถเติมได้ง่ายไม่หกเลอะเทอะ หรือว่าการใช้งานต่างๆ ที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ รวมไปถึงขนาดที่มีความเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำการปริ้นสแกนหรือว่า Copy ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ตามแบบฉบับของเครื่องปริ้น All in one สำหรับใครที่สนใจนะคะ เครื่องปริ้นค่ะ Epson EcoTank L3200 Series นะคะ จะมีรุ่นที่มี Wi-Fi และก็ไม่มี Wi-Fi ค่ะ รุ่นไม่มี Wi-Fi สีดำนะคะ จะเป็นรุ่น L3210 ค่ะ ราคา 4,490 บาท ส่วนสีขาวนะคะ L3216 ราคา 4,690 บาท ส่วนรุ่นมี Wi-Fi นะคะ สีดำจะเป็น L3250 ราคา 5,190 บาทค่ะ ส่วนสีขาวนะคะ L3256 ราคา 5,390 บาท รับประกันให้อีก 2 ปีนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ค่ะที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ